สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิณตา พรัดมะลินะคะ ชื่อเล่นชื่อต้นตุน อยู่ชั้นป.4/3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปณทัศน์ พรัดมะลิอยู่ เอ้ย ชื่อเล่นนะครับ อยู่ชั้นป.4/3 นะครับ
วันนี้จะมาทำผัด วันนี้จะมาทำบวดมันรวมมิตรนะคะ
ครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ
หางกะทิค่ะ
หางกะทิครับ เราจะค่อยๆเทมันอย่างค่อยๆอย่างนุ่มนวลนะครับ
แล้วก็หลังจากใส่หางกะทินะคะ ให้ใส่ใบเตยลงไปค่ะ
สามนะครับ ใส่ ที่เราใส่หัวมันที่เราเตรียมไว้นะครับ จะใส่ลงนะครับ โอ้ยังอุ่นๆอยู่เลย เทแล้วนะครับ ค่อยๆเทตอนน้ำจะกระฉูดออกมานิดๆนะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันร้อนครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ หมดยัง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ อันนี้เกลือ
น้ำตาลปี๊บ
ไม่ใช่สิครับ ใส่น้ำตาลปรี๊บลงไปก่อนครับ ใส่แล้วนะครับ ใส่ไปเลย ใส่หมดทั้งแพ็คแหละ หมดทั้งแพ็ค ทิ้งระเบิดตุ๊บแตะแตะ มีลูกเล็กมาแทนสองลูก จากนั้นเราก็ตามด้วย อะไรอะ
น้ำตาลทราย
ตามด้วยน้ำตาลทรายน้อยๆนะครับ น้อยหรือเยอะก็ตาม
ทำให้เป็นธรรมชาติ
ถุงเลย
จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลให้หมดทั้งถุงเลยนะครับ ปูใส่เกลือประมาณ
มาเดี๋ยวพี่ตักเอง
เท่านี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป จากแล้วก็ทำอะไรต่อ งั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นกว่าจะเข้ากันนะครับ ต้องคนอย่างพิถีพิถันเท่านั้นนะครับ
ปิดฝา
จากนั้นเราก็ปิดฝา รอเดือดด้วยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะก็ใส่หัวกะทินะคะ
แล้วเราก็ใส่ หัวกะทิ ลง จากนั้นเราก็รอสักครู่ จากนั้นเดี๋ยวก็เอามาใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะคะก็ตักใส่ถ้วยนะคะ เลือกก่อน
โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เกิน มันร้อนเกินที่จะรับมือไหวแล้ว ก็ จากนั้นนะครับก็กินให้อร่อยเลยนะครับ โอเคผมก็ขอตัดก่อนเอาครับ ต้องระวังอันนี้เป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวปากพอครับ ก็ควรระวังด้วยนะครับจากนั้นก็กินเลยนะครับ
ร้อนเหลือเกิน
เนื้อก็ออกนุ่มมากเลยนะครับ แถมเนื้อก็ละลายในปากด้วยนะครับ แล้วก็หวานมากเลยครับ